ตั้งเห็นถือผ้า ตั้งเห็นถือผ้า หนูอยากอาบน้ำป่ะลูก ตังก็อยากอาบน้ำป่ะ ตังยังไม่อาบน้ำป่ะไป แต่ว่านอนก่อนนะเดี๋ยวแว่นสิไปก่อน อุ้ยมะม่วงสุกแล้วเหรอ
สุกแบบสุกมันมัน
สุกแบบเฮิมๆหรอบ่
กินเยอะอ้วนซะเนาะหวาน
อืม
หวานเนาะ
อืม หวานมาก
อืม
อืม แซ่บแซ่บ อันไหนวะ เอา เอาพี่ตัง อืมไหนแซ่บบ่ มันคือหวานน่ะป้าป้า ป้าป้ามันแบบหวานเลยเว้ย ตังก็มากเลยอะแบบนี้เว้ย <laughs> กินทุกอย่างที่ขวางหน้า เดี๋ยวมื้อแลงก็ว่ากินบักอือ แว่นกินหรือเปล่าลูก เฮ้ย มันมีความเป็นกุลสตรีเลยเว้ย <laughs> แว่นก็นอนตากพัดลมไปเลยเหรอป้าป้า
มะพร้าวครับพอคนหนึ่งสองกินมะพร้าว
ฮะ
มะพร้าว เจ็บตาอยู่
อืม
เช้าก็หย่อนตา
แว่นกินไหมลูก กินไหมมะม่วงอ่ะ ชิมดูดิ
นอนอาบน้ำแล้วก็นอนหลับ
ไม่กิน ตังกับมากไปซื้อเลยเหรอ พี่ตังชอบกินทุกอย่างเนาะ ชอบกินทุกอย่างที่ขวางหน้า ตังไปเราอาบน้ำปะ มาลูก มันร้อนมาอาบน้ำกัน มาเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่ไปแนมเบิ่งเขาเขาบ่มาอาบน้ำเจ้าดอก อืม ตังก็มาแล้วแล้วตังเห็นผ้าเห็นแชมพูตังก็มากโลดแล้ว อืม มันก็เย็นเลยแล้วตังมากหลายอ่ะ <laughs> เอามาดิลงมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าวางโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวต่อให้นะครับทุกคนโอ้โอ้เข้ากรงให้หน่อยครับเป็นเข้ากรงให้หน่อยลูก โอ้ครับเข้ากรงให้หน่อยครับลูกครับ โอ้ก็มาแล้วเหรอป้าโอ้ เอาเอาเข้าคนละกรงลูกเข้าคนละกรงแม่จะไปแล้วแม่จะกลับบ้านแล้วไม่เอาลูกอย่าตีกัน ห่วย ฮักกันฮักกันเว้ยแว่นมาเข้ากรงแว่นแว่นแว่น
แมนเข้ากอง
แว่นเข้ากรงลูกแว่นไปเข้ากรงค่ะ แว่นเอาสิเข้าให้อยู่อ่ะโอ้ยแว่นวือสักก่อนแน่น้อยนึงนะโอ้ย
เป็นอะไร
แว่นกะชิวือแว่นนะมันมันมาแชกกรงแว่นน่ะ
ไปเรียนไปเรียนต่อขอนแก่น
ที่จริงอะแว่นคือกรงนั่นน่ะมันกรงกรงนี่อะเว้ยไปแม่เฝ้าเมื่อแม่สิปล่อย <laughs>
เป็นหมู่ฮื้อบ่วันศุกร์พุ่นแหล้วเนาะ
นี่ก็สิไปนี่ก็สิไปชงอยู่นะ
ครับได้ครับได้ได้ได้อืมครับครับ
กลับไปนี่ก็นอนเลยโอ้อาบน้ำก่อนตอนนั้น
อืม อืม
เอารองเท้าขึ้นรถไปด้วย
ไหนอยู่ไหน
เอาแม่ก็บอบอกแว่นนะว่าสิเมื่อนะเดี๋ยวแว่นก็สิคิดฮอดอีกแว่นก็สิไปนำหาอีกอ่ะ อืม
กลับแล้วนะคะ กลับแล้วนะลูก
อืม ขับรถดีๆนะแม่เด้อ
กลับแล้วนะครับโอ
โอ้ก็ขับรถดีๆนะล่ะ
้
อย่าให้ใครแซงได้โดยเด็ดขาดเลยนะ
ผมมีหม่องจอดแล้วเขามานอน
กลับแล้วนะพี่ตั้ง
ตัง
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
ตังก็สวัสดีค่ะขับรถดีๆเด้อ
ว่า
อืมยวน
เป็นจอดกินน้ำหมากัดนี่
อืม
จอดแล้ว
ไปจอดให้มาแทนอีกเด้อ นี่นี่ว่าให้ปลอดภัยอะขับรถปลอดภัยเด้อที่เขาให้
เออค่อยว่ากันแม่
บอกไว้เฉยๆ
อืม
อยู่เอารถคันนั้นมาล้างก็ไม่เก็บไปเลย
อืม
ลืม
อิหยังอ่ะ
ลืมรองเท้า
โอ้เกิบเกิบ ลืมเกิบอ่ะไม่คันคันลืมเดี๋ยวดิกัดหายเลยอะ
ดิ๊กดิ๊กอย่าออกอีก
นี่ว่าไปทางไหนทั้งนั้นเลย
เดี๋ยววันเสาร์ทำเมนูโกโก้ให้ชิมเพิ่งซื้อผงโกโก้มา
อืม เอามาให้ดิกชิมน้ำเนี่ยโกโก้เก๋ๆเลยเว้ย
เตรียมแก้วไว้ทำไม
เอาเตรียมแก้วตัวเธอเอาไม่กินก็สิได้เตรียมแก้วไว้ตัวเนาะ
อ้าวเหรอ
อืม เอาไปเถอะหมาสิออกจากกรงเลย เขาจะกลับแล้วนะดิกนะ ดิกก็สิทาอยู่แหละเว้ย ดิกตาชงอยู่นะ โอ้ยเปิดประตูใหญ่มาเดี๋ยวดิกไปเลย อืม บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายดิก นี่แกมานั่งชงเลยล่ะเว้ย นี่แกมานั่งชงอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว
ไม่เร็วเลยก๊อก ไม่ลืม ไปล้างตรงนี้
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวดิกจะออกมาแล้วอ่ะ ไม่ดีกันนี่ก็นอนถ่าเลยดิกอะ นี่ก็นอนถ่าเลยอ่ะ
ไปนะ
ปิดเลย
นอนบ้านก็ไม่นอน
ไม่นอนแล้วมันนอนไม่หลับ <laughs> อืม ตังไปไหนอะลูก มันไม่เงียบแล้วเพื่อนมาหาเยอะเลยนี่ไอ้เด็กพวกนี้นี่ ไป จะไปไหนก็ไปเลย จะไปไหนก็ไปเลย ไปดูที่แม่เธอไปถึงไหนละอ่ะไป แม่น่ะสิไปเบิ่งอยู่อะ ไปสิไปหาพี่ตังหรือเดี๋ยวนี้สิไปหาพี่ตัง พี่ตังไปนู่น ไป ไปดูเร็วๆไปดูเร็ว โอ้ละยายละทำอะไรละโอ้ ๆเอา แม่ไปใช้ละยาย คือบ่เอาแว่นไปนำนะแว่นอะไรอย่าไปนอนนำอยู่ได้ ยายล้างขี้ดินมายาย
ล้างรถไหน
อาบน้ำให้แว่นน้ำแน่ละยายโอ้ยยายยายแว่นคิดหอดแห้งมาเห็นหนึ่งวิ
ไป
แม่นเห็นยายหนึ่งวีละยายแม่นคิดฮอดยายแห้ง โอ้แม่เราไปถึงไหนแล้วโอ้ทำไมไม่ให้โอมาส่งด้วยก็ไม่รู้เราไม่เข้าใจเลยละโอ้ถ้ามาแล้วโอ้ก็จะวิ่งปูดปูดไปเลยเหรอไปตามเลยเหรอโอ้ ไปแล้ว หมาทำไมมันเห่าจังวะวันนี้ มันเริ่มติดสัตว์อีกแล้วเหรอ โอ้ยมันจะถือแว่นละยายโอ้ยยายเฮ็ดไปว่าทีแสดงเลย <laughs> มันถือแว่นนะแว่นสะดุ้งยุกเลยนะ ไปไหมล่ะลูก ไปยายพากลับบ้านแล้วนั่นยายพาเข้าบ้านเราไปเร็ว โอ้ก็จะไปอยู่ละโอ้ ๆแม่น่ะจะไปน้ำนะโอนนี่ชิมายางแซงแว่นมาได้เลย โอ้ก็จะเดินตามก้นอยู่ละพี่ตังไปคนเดียวมันละ ตังไปเข้าห้องน้ำแล้ว พี่แว่นพี่แว่นชอบไปตรงนั้นจังเลย ฮะ ล้างเสร็จแล้วไอ้อ้วนจะไปทำอะไรอ้วน โอ้ก็แค่เดินมาหาแม่ละเผื่อมีของกินล่ะ ไม่มีของกินให้โอ้เลยเหรอโอ้
ขนมกินแล้วเหรอขนม
กินแล้วครับ โอ้ก็กินขนมไปแล้วเหรอ หยังยีกวะตะนี่ฮะอะไรลูก อะไรฮะเขาเห่าอยู่ฝั่งโน้นเขาไม่ได้เห่าฝั่งนี้อย่าไปทางนั้นมันสกปรกเดี๋ยวเอาเข้าที่นอนอีกดีกี้ โอ้ก็ได้ยินเสียงอะโอ้โอ้ได้ยินเสียงแล้วทำไมเขาร้องจังเลยเหรอปะโอ้โห อืมคนมาเข้าห้องน้ำโอ้ก็จะมาฉี่ตามพี่แว่นไปเลยเหรอปะมาเร็วลูกมา ฉี่เสร็จแล้วเข้าไปนอนไปเดียวแม่น่ะชีไปนอนอยู่นะเว้ย โอ้ก็จะไปนอนเหมือนกันละโอ้อืมฮันเน่ฮันเน่หอมอะไรล่ะโอ้พี่แว่นบอกว่ายังไงคะ บอกให้เข้าบ้านค่ะ โอ้ไม่มีโอป้าป้าดาไม่โอ โอครับ มันไม่มีอะไรครับลูกจ้าหาหยังกันดูบาทเนี่ยเอาอืมมาเร็วๆมาหาพี่ตังพี่ตังไปไหนมาคะ ตังก็ไปเข้าห้องน้ำมาถามหยังดูแท้ห้วยมาหูเรื่องบ่ห้วย
โอ้สุกเขียว
โอ้โอ้โอ้ย <laughs> ทำไมมันนั่งไม่ได้อะตังตังทำไมมันนั่งไม่ได้ก็ลมมันเย็นนะ